สวัสดีครับมาเข้ากับช่อง ช่างสีนะครับ มาพ่นสีบอล สี D1 ครับ สีบอลวีออนนะครับ นี่เขาเป็นสีเบอร์นะครับ ผมจะใช้สีเบอร์นะครับในรหัส ถ้าเป็นของ Toyota นะครับ เพราะว่าสีมันเฉดสีมันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ดีกว่าไปผสมนะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมเราสามารถใช้สีเบอร์ได้นะครับสำหรับ ยี่ห้อ Toyota นะครับ นี่ก็มาใส่ทินเนอร์นะครับเทมาใส่ทินเนอร์1-1นะครับ สี1ส่วนทินเนอร์1ส่วนนะครับจากนั้นมากรองนะครับ มากรองสีนะครับ มากรองสีเสร็จแล้ว ก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วก็มาพ่นในเที่ยวแรกนะครับ ในเที่ยวแรกเราก็โรยๆก่อนนะครับเช็ดคราบเรียบร้อยแล้วก็มาพ่นนะครับ เที่ยวแรกเราพ่นโรยนะครับ สีบอลพ่น ไม่ยากนะครับแต่ถ้าไม่เคยพ่นมันจะพ่น จะออกลายนะครับ ทีนี้ทินเนอร์เราก็ควรใส่ให้สม่ำเสมอนะครับ จากนั้นเรามาพ่นสีนะครับ พ่นสี ในเที่ยวแรกเราโรยก่อนนะครับตามขอบตามอะไรให้เต็มก่อนนะครับจะได้ไม่หลงเวลาเรามาพ่นสีนะครับ นี่เรากำลังพ่นสีอยู่นะครับ คลิปยาวนะครับก็อย่าอธิบายให้ฟังนะครับ <laughs> พ่นนะครับ เรามาพ่นในเที่ยวที่2นะครับเก็บขอบเก็บอะไรด้วยนะครับ เมื่อกี้เราเก็บแล้วนะครับ เก็บขอบให้เต็มนะครับ พอเที่ยว2เราอัดนะครับอัดโรยๆนะครับ มาอัดนะครับ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามใน TikTok คลิปผมทำสีเยอะนะครับ ทำสี หลายคันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะอัดคลิป ลงใน TikTok หลายคลิปนะครับ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์นะครับ นี่ก็เราทำการพ่นในเที่ยวที่2นะครับ ในเที่ยวที่2นะครับ พ่นสี ประมาณสีบอลจะพ่นประมาณ3เที่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีธรรมดาไม่มีเม็ดบอลนั้นเราจะพ่นให้กลบในภายใน2เที่ยวนะครับ นี่เป็นสีบอลนะครับ ก็มีเพื่อนที่ติดตามใน TikTok 20,000 กว่าคนนะครับ นี่ผมจะเอาคลิปไปลงใน YouTube นะครับ จากนั้นเราไปผสมแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์กันชนชิ้นหนึ่งเราจะใช้แลกเกอร์ประมาณ1กานะครับ นี่เราผสมเราเทไปครึ่งกาก่อนนะครับ เราจะทำการพ่นประมาณ3เที่ยวนะครับ ทีนี้เราเที่ยวแรกก็เหมือนสีนะครับ เราโรยก่อนนะครับ เราโรยแล้วก็จะพ่น ที่ขอบนั้นก่อนนะครับ เราโรยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ก็ทำงานนานแล้วนะครับ กลับมาทำที่บ้านเล็กๆนะครับ ถ้าใครสนใจอยากทำอาชีพช่างสีนะครับ เงินทุนไม่กี่บาทแล้วก็ทำได้นะครับ เช่นเราซื้อเครื่องปั๊มลม เราซื้อกาแค่นี้แล้วก็ทำได้แล้วนะครับ ทำมอเตอร์ไซค์ที่บ้านก็ได้นะครับ อุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะครับสำหรับช่างสี แต่ว่า ช่างสีนั้น ส่วนมากเด็กที่ว่าเข้าไปฝึกงานช่วงปีแรกๆจะเบื่อนะครับ เพราะพอไม่เก่งมันเบื่อง่ายนะครับ มันหลายขั้นตอนกว่าจะจบงานทำให้เด็กฝึกงานบางคนก็ ไม่ทนอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าเราเก่งแล้วมันก็สามารถทำรายได้ให้เราได้นะครับ สมมุติว่าเราไปทำอู่ประกัน ตำแหน่งช่างสีนี่ก็ได้แล้ววัน500-600นะครับ หรือว่า1,000แล้วแต่อู่นะครับ นี่เรามาพ่นในเที่ยวที่2นะครับ ก็เดินกาให้สม่ำเสมอนะครับ ลมก็ไม่ต้องแรงมากนะครับ เราก็ต้องเดินให้เร็วหน่อยนะครับ เพื่อไม่กันไม่ให้สีลายนะครับ สีนะครับจะพ่นตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรา ล้างกาให้สะอาดนะครับ เราจะพ่นตรงไหนก็ได้ มันไม่มีฝุ่นอยู่แล้ว ฝุ่นส่วนมากจะออกมาในกานะครับ กาที่ล้างไม่สะอาด แล้วก็พอพ่นสีเข้าไปมันออกมาเป็นฝุ่นนะครับ แต่ถ้าเราล้างกาให้สะอาดเราพ่นบนดินก็ได้นะครับ ก็สวยได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมทำการพ่นผมจะใช้แลกเกอร์ แห้งช้านะครับ 21 หรือว่าแลกเกอร์ 2K 21 นะครับ 21 มัน จะให้ความเงามากกว่า 41 นะครับ แล้วก็มันแข็งตัวนะครับ ไม่เป็นรอยง่ายนะครับ 21 นะครับ นี่เราก็พ่น2เที่ยวจบแล้วนะครับ มันหมดแล้วก็ไปใส่ใหม่นะครับ เราดูตรงไหนไม่แลกเกอร์ไม่เต็มหรือว่าเต็มอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เราจะมาจบในเที่ยวที่3นะครับ เราพ่นนะครับ <laughs> มันคลิปมันยาวๆนะครับ 7-8 นาทีนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> พูดไม่เก่งด้วยทองแดงด้วยนะครับ ผมคนปัตตานีนะครับ แต่พูดไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ พูดไม่ชัดพูดทองแดง แต่ก็อยากจะพูดให้ฟังนะครับ นี่เราพ่นเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับ ผมจะบอกแล้วว่า พ่นตรงไหนก็ได้ มันไม่มีฝุ่นนะครับถ้าเราล้างกาให้สะอาดนะครับ ดูครับเราจะได้ชิ้นงานที่แววนะครับ แล้วก็ไม่ไหลนะครับ สวยเลยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ